บอก
โอ้ยเมียคุณอะไรก็แพงฉันก็ขายอย่างเก่านี่น่ะ
พอดีจะมากินข้าวห้วยยางมาเจอยายคุณยายคุณยายชื่ออะไรครับ
ไอ้ ชื่อยายน้อย
คุณยายน้อยยายน้อยยายขายขนมตาล นะครับแกมาขายถึง
ขนมใส่ไส้
ขนมตาลขนมใส่ไส้แกมาขายถึงอ่างเก็บน้ำห้วยยางนะครับ
บ้านยายอยู่ตรงนี้
บ้านยายอยู่ใกล้ๆนี่แหละใครมา
บ้านยายอยู่ตะพาทอง
ยาย
บ้านยายอยู่ตะเภาทองใครมาเที่ยวมาเล่นแถวนี้ก็มาแวะ
เอาอย่างละสองก็พอค่ะ
จ้ะ
อุดหนุนคุณยายด้วยนะครับคุณยายเดินขายนะครับ ถ้าใครเจอคุณยายก็ช่วยอุดหนุนคุณยายด้วยนะครับคุณยาย
แม่ไปแบ่ง
คุณยายคนขยันร่างกายแข็งแรงนี่คุณยายนี่ แกทำเอง
76
นู่น76เดินขายขนมเฉยเลย
เอาตาลเพิ่มแต่ว่าหนูกลัวมัน
ไม่เสีย
เอาไปเอา
ไม่แล้วกับข้ามเดี๋ยวมันจะ
ไม่เสีย
มันไม่เสียหรอกเอา
เปรี้ยวไง
ไม่เปรี้ยว
ไปอุดหนุนยายไปเลยอุดหนุนยายเลยไม่เป็นไร
เดี๋ยวใส่ถุงไว้
แต่ถึงจะไปแบ่งเขา
จ้ะ
อุดหนุนคุณยายเลย
แล้วหนูเอาอันที่ มันหนูได้เอาอันที่กินแล้วกับตาลอันนึงเอาใส่ถุงนี้เอาตาลที่หนูแกะแล้วตรงนี้ใช่ไหม
จ้ะ
นี่มันอยู่ด้วยกัน
มันอยู่ด้วยกันเนาะ
อันนี้อยู่ด้วยกันจ้ะอันนี้ก็เอาไปฝากคุณป้า
จ้ะ
เป็น
พอดีมาเจอคุณยายขายขนมตาล
2 3 4 5เป็น100 พอดีใช่ไหมจ๊ะ
ขนมใส่ไส้
แล้วก็ไอ้ ยายหาตังค์
ทำบุญอะไรคะ
ที่ว่าวันที่11จะไปบวชนาค
อ๋อทำบุญบวชทำบุญบวชโอ้ดีแล้วคุณยายสาธุสาธุ
ก็
จ้ะจ้ะ
จะขอบคุณค่ะแล้วก็
คุณยายก็จะ ลูก หลานก็ได้อุดหนุนคุณยายนี่แหละช่วยทำบุญ
อาหารขนมบ้านเฮาแหม
<laughs> เออนี่ยกมาให้ดูยก
ประเพณีบ้านเราเขาจะมีตาลสัญลักษณ์ของเขาก็คือเขาจะหัก
จ้ะ จ้ะจ้ะโอ้ละทำขายหลายปีแล้ว
เขามีต้นตาลก็ตั้งแต่บรรพบุรุษมา
น่าจะเป็นต้นตำรับแล้วมั้งนี่ทำมานานแล้วคุณยายเนี่ย
โอ้ยตั้งแต่เฉากล้วยอยู่หัวมึง
เออ
มันจะกี่ปีฉันขายตั้งแต่อายุ57เดี๋ยวนี้น่ะมัน76 แล้วมันจะกี่ปีแล้วตั้งแต่57
ฮะ 76 30
ยายขาย
29 ปีละ
จ้ะจ้ะขอบคุณค่ะ
<laughs> พอดีจะมากิน กุ้งเต้นร้านนี้ครับร้านทองก้อนอ่างห้วยยางวันนั้นเนี่ย
ค่ายังก่อน ค่าจ้างปูกระเบื้องสิพามา
ข้าจ้างปูกระเบื้อง
กินตำบักหุ่งกับอันยังก่อน
<laughs> ไปเราขอไปสั่งอาหารมาครับ เปิดร้านเขาก่อนเนี่ย ร้านนี้ นั่งที่ ทำไมไม่นั่งทางกล้องวะ ไปฝั่งนู้นใกล้รถเรา
นั่งตรงนี้แหละ เราค่อยว่ากัน
ที่ร้านทองก้อนห้วยยางนะครับ มาสั่งอาหารหน่อยครับ อยู่กับใครเนาะสิ มีใครไปรับออเดอร์นะ ผมว่าจะมาสั่งกับข้าวหน่อยพอดีผมนั่งอยู่นู่น นี่นั่งอยู่นี่ ครับผมครับขอบคุณครับ ครับครับ ได้แล้วครับได้เมนูอาหารแล้ว เดี๋ยวไปจดแล้วมาส่ง นะครับครัวตรงนี้นะครับครัวร้าน ทองก้อนอ่างหัวยางนะครับ เคยมากินกุ้งเต้นที่นี่เลยอย่างอร่อยเลย ลมแรงครับลมแรง ลมแห้งพี่น้องเอ้ย ลมกำลังมาลมกำลังมา ลมมาแล้วลมมาแล้ว <laughs> จดเอา
แม่ไม่รู้ว่า
จดเอาครับ
มี
ไม่มีฝาแกทำเองวันนี้
มันก็จะได้กิน
ไว้เดี๋ยวเขามาแกจดให้แกรถ ไม่ต้องจดเยอะ ตรงนี้เลย
ไม่แล้วเขาจะมาหาเราไหมไม่มาไม่มา
ฮะ
นะ
ไม่มา
ตอนนี้บางหันซิมเหมือนขนมใส่ไส้แล้ว อันนี้ก็ชิมขนมตาลคุณยายว่ารสชาติขนมตาลคุณยายมันจะเป็นยังไง เขาซิมมันได้ค่ะได้ท่านได้กินซิมเลย อร่อยไม่ใส่น้ำตาลเยอะรสชาติแบบบ้านเรานะ
เอา
อยากซิมบ่
เอาชิมเลย
เอา แต่พี่น้องเบื้องหน้าพาซิมด้วยกลับไปตั้งนาพี่น้องเบื้องด้วย ลูกซิม มันเป็นแบบบ้านเราไงเป็นแบบขนมตาลบ้านที่เขาใส่น้ำตาลน้อยธรรมชาติไง หันมาให้นี่ ต้องง่ายสวยเลยกิน บาทแต่เย็นเย็น ตีมาปลูกนอนเว้นได้เลยมันบอก นี่พัดลมมีไฟแล้วพัดลมธรรมชาติ
ไฟไฟฟ้าเลย
มันไม่ได้เสียบปลั๊กเลยมันปั่นให้เราเฉย ไม่รู้ไงหรือมันเสียบอยู่
เสียงเนี่ยครับ วันนี้มาช้าครับ วันนี้มาช้าวันนี้มาสาดพี่น้องเด้อเขาเดียวเขาเหนียวก็เลือกห่อเดียว
ไม่ได้ตำหุ้งหงเดียว
ได้ตำบักหุ่งครกหนึ่ง กุ้งเต้นบ่มีใส่ตันหมด ได้กินเท่านี้แหละครับกับปลาตัวหนึ่ง <laughs>
มันสิซีมตำบักหุ่งให้เบิ่ง
เออ
เขาห่อเดียวกินบ่หมดดอก
ชิม ชิมดู
แต่ว่ารอผักก่อนเนาะผักบ่ทันได้มาอยู่
แซ่บบ่ แม่ชิมมาก่อนแซ่บบ่ชิมดูก่อนชิมดูก่อนอร่อยไหม
ซีมซะก่อน รสเก่าอยู่ปลาแดกปลาร้าหม้อเก่าอยู่
ลาบบ่เก่าบ่
อืม ลองส่งไปชะไปชะไปชะปลาซ่อนปลาซ่อนปลาคอปลาคอปลาคอ ขอดูเนื้อกันค่ะ
ได้กับข้าวมาแล้วครับ
ขอดูเนื้อกันนะ
เดี๋ยวเขาจะกินข้าวเที่ยงก่อนนะครับ
นี่แหละค่ะค่าแรงปูกระเบื้อง
ข้าวเที่ยงบ่ายสามค่าแรง
ค่าแรงปูกระเบื้องกินเที่ยงแล้วแรงเลย
ค่าแรง ปูกระเบื้อง
แม่นบ่แม่นหน่อยบ่ได้กินได้ มาซากับข้าวหมดค่ะบ่ได้กินหยังจักอย่าง ว่าสิมากินกุ้งเต้นก็บ่ได้กิน กินบัดนี้ เดี๋ยวกันพี่น้องสาวหัว